ท่านคงจะมีความสุข
สวัสดีครับ วันนี้มาอัพคลิปเจ้าใจเพชรครับ
ท่านพระจะลาสิกขาบทไปช่วยกิจการที่บ้านแล้ว
หลังจากที่โดนหนูกัดปีกกัดปากขาดนะครับ
คนเราไม่สามารถมองเห็นองค์กรภายนอกได้
วันนี้ปีกขนปีกขึ้นสมบูรณ์ครับ แต่ปากเห็นไหมครับ
จนองค์กรปรากฏตัวขึ้น
ปากกุดครับทั้งข้างบนข้างล่างไม่มีเลย อาหารการกินก็จะเป็นพวกมะละกอสุกๆแบบนิ่มๆครับมันถึงจะกินได้
อาตมารบกวนชีวิต และวิญญาณ แห่งพุทธบูชา
อาหารเม็ดก็จะเป็น สุพรีมเป็นหลักนะครับเพราะสุพรีมเม็ดใหญ่เขาสามารถพอคาบได้ครับ
มาร่วมพิธีให้ธรรมะ นับตั้งแต่วันที่อาตมาเข้าพิธีอุปสมบทแล้ว นี่ก็ได้เวลาที่อาตมาจะต้องเดินทางไป
เพชรนะใจเพชรมา
ที่นครผาเมือง
ดูครับกินหนอนก็พอได้ครับ
เพื่อติดตาม
แต่ว่าต้องป้อนแบบ ถึงหน่อยนะครับ ถ้าไม่ถึงก็จะหล่นนะครับ
จนมาถึงตอนนี้ยัง
เนี่ยครับดูครับดูครับมานี่มานี่มาเพชรมาเพชรมา เห็นไหมครับเขาจะคาบไม่ค่อยได้ก็ต้องจังหวะเขาพอดีปุ๊บถึงจะกินได้พอดี